วันนี้เราจะมาทำเต้าส่วนนะคะ เต้าส่วนก็มีจะมีส่วนผสมคือหนึ่งถั่วเหลืองนะคะ สองกะทิค่ะ สามแป้งมันนะคะ สี่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะเอาถั่วมาต้มใส่น้ำนะคะ ต้มถั่วให้สุก แล้วเดี๋ยวเรามารินน้ำทิ้งนะคะ ต้มเหมือนข้าวเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูเอ่อถั่วเหลืองกันนะคะ ว่ามันสุกหรือยัง อันนี้คิดว่าน่าจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอ ร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาออกจากเตานะคะ แล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เราก็ใช้น้ำนะคะ ประมาณเอ่อหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วมาต้มกับใบเตยนะคะ แล้วก็รอให้มันเดือดนะคะ ให้กลิ่นมันออก แล้วจากนั้นเราก็ค่อยมาใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายเราก็จะใช้ครึ่งถุงนี่นะคะ ที่เหลือนี่นะคะ ใส่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารอน้ำเดือดก่อนนะคะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ได้กลิ่นใบเตยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็มาตักใบเตยออกนะคะ เอากระชอนช้อนตักออกนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ อันนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ชิมตามใจชอบนะคะ ว่าชอบหวานมากหวานน้อยขนาดไหนนะคะ ใส่เยอะหน่อยเดี๋ยวชิมก่อนนะคะคนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ชิม เพิ่มความหวานนิดหน่อย แต่เราจะไม่เอาหวานมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกินหวานมากแล้วอ้วน เอาแต่พอดีนะคะ ตาสนนะคะ ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเรา ใส่ในปริมาณที่ เหมาะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปผสมกับ น้ำนะคะ เอามาผสมน้ำนะคะ น้ำเย็นนะคะ ก็กะ กะ ดูเอา ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็พอแล้วก็คนให้มันละลายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไป เทใส่ ในหม้อนะคะ คนให้แป้งมันละลาย แป้งมันก็จะทำให้ น้ำมัน เหนียวข้นนะคะ เหมือนน้ำราดหน้านะคะ แป้งละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เราให้น้ำตาลมันเคี่ยวสักพักหนึ่งแล้วเรา เอาแป้งมาใส่กัน ใช่ค่ะ ตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทยอยใส่แป้ง มันลงไปนะคะ แล้วเราก็คน คนตลอดเวลานะคะ คนไปเรื่อยๆ เราก็จะดูความ เหนียวของน้ำนะคะ คนไปนะคะ คนไม่ให้แป้งมัน จับ ติดเป็นก้อนนะคะ อันนี้น่าจะ ได้แล้วนะคะ ผมน่าจะใส่อีกหน่อยนึง จะเติมเพิ่มอีกหน่อยนึง ค่อยๆใส่ไปนะคะ คนไปเรื่อยๆ เราชอบ ชอบข้นมากข้นน้อยก็ เติมไปนะคะ ชิม อืม ไอ้ ที่นะคะ ตอนนี้เราใช้เริ่มใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา เราจะเอา ถั่วเหลือง เราจะเอาถั่วเหลืองมาใส่ นะคะ นี่นะคะถั่ว นี่นะคะถั่วเหลืองที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ถั่วเหลือง เราจะค่อยๆทยอยใส่ไปนะคะ แล้วก็คน ไม่ให้มันเป็นก้อนนะคะ
Jeg har besøg af T V-politiker Carsten Weinberg, som jo også i en årrække har været medlem af Dansk Folkepartis bestyrelse. Øh, først og fremmest, Carsten, du har jo stået for alt det pragtfulde, det her med sammen med Morten. Hvad har så indtryk af dig været? Det har nok været det, det, det mest specielle, jeg har oplevet i den her vil jeg sige. Det, det har været vildt. Altså, jeg havde
พยายามบี้ไม่ให้มันติดเป็นก้อนนะคะ
første og tredje her, så det lukker hele huset, det i København. Det må vi sige. Så nu er vi egentlig bare stolt her og se. Det vil sige, at alle inden bag jeres mundbind. Øh,
ถั่ว อันนี้เคย อันนี้คือทำครั้งแรกนะคะ ถั่ว เหลืองมันก็จะเละๆ แล้วมันจะจับเป็นก้อนหน่อยนะคะ เราต้อง พยายามทำให้มันแตก
Så var der ikke noget, vi kunne gøre anderledes, for vi kunne få det til. Så det var med, der var ikke rigtig meget i forhold til, når vi skulle have det ene og det andet. Så jeg var bare det styr på noget af det værste, jeg oplevede. Og hvordan har I formået det? Det er noget, vi det var lidt der
จากนั้นเราก็ใส่ถั่ว เหลืองลงไปนะคะ คน ค่อยๆคนนะคะ คนอย่าให้มันจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ พยายาม ถ้ามันจะเป็นก้อนเราก็ต้อง บี้ๆหน่อยนะคะ บี้นะคะ พยายามใช้ช้อนบี้แล้วก็คนให้มัน แตกให้ทั่วนะคะ พอดี ตอนหุง หุงใน ถั่วเหลือง น้ำเยอะ อาจจะน้ำเยอะแล้วก็หุงนานไปหน่อยนะคะ ถั่วเหลืองเลยเละไปหน่อยค่ะ ปกติ เขาจะนึ่งเอานะคะ นึ่งสักสิบห้านาที แล้วก็รอให้มันแห้งนะคะ แล้วมันจะเป็นเม็ดมากกว่านี้ แต่อันนี้เพิ่งทำครั้งแรกนะคะ ก็ลองผิดลองถูก ค่ะเต้าส่วนฝีมือกะทิเองค่ะ นะคะ กะทิราดหน้านะคะ ส่วนนะคะ ออกมาเป็น ขนมเต้าส่วนค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ